เนี่ยถ้ามันกระพริบอย่างเงี้ยถ่ายอยู่เอาแล้วนะลุย ถ่ายไปนะ
อ๋อไอ้นั่นไอ้นี่มา ตกหลังคนหนึ่งไอ้นู่น
ยอดมากครับ
อ้าว
โอ้ยดีดีเว้ย โหแรง เฮ้ย ยอดไม้หักเลยอะ
ไป
เบาๆหน่อยพี่ถ่ายวิดีโออยู่
ข้าวบ้านทางปากกเรือ
สลัดออกไทยออก
ออกไปแล้วออกไปแล้วสหรัฐออกไปแล้ว
เอาละครับเอาละครับ
ตอนนี้ไทยตามครับตอนนี้
ไทยออกนะครับสลัดก็ออกแล้วครับ
โอ้ยประเทศไทยตามครับ
แม่อยู่ไหนนอน
โอ้ยควบครับควบโอ้
อยู่บ้านเอาละครับไทยแล้วเลยครับ
ย หมดแล้วกัน
ไทยชนเลยชนสหรัฐเลย
แม่ไปซื้อของได้ป่ะ
เฮ้ยแรงๆเลยดิ
เร็วไทยชนสหรัฐเลย
แม่ไปซื้อของหรือเปล่า
โอ้ยตีคู่กันไปครับตอนนี้
อ้าว
ไปตามปัดของแล้วลูกไปแขวนนั่นนะลูก
ไปไหนแล้วที่ไหนวิดีโอเราถ่ายอยู่ป่ะ โอเค
ตรงนั้นนะลูกไปแขวน
มาปุ่มสีแดงเอาละครับไทยนำแล้วครับ ว้า
งานเข้า
งานเข้างานเข้า
เอาใส่เต็มเลยนะ
เข้าแล้ว
ทำไม
อ๋อเลย
ทั้งเงียบลงน้ำ
เอาใส่เลย
ไอ้ไก่ทะเล็ก น้ำระวังนะ
ระวังน้ำนะ
กลัวน่าดูเลย
น้ำตกน้ำนะ
เฮ้ยปล่อยไว้ปล่อยไว้ไปดูน้องด้วยนะน่ะ
รู้ป่ะ ไปเลยปะ เดี๋ยวเช็คก่อน
เมื่อกี้มันปั่นเหล็กบิ้วเลย ย่าไป
เอาไว้ข้างนอกเดี๋ยวเก็บไม่ได้หรอก
แน่แน่โกะ
ไปวางข้างนอกเดี๋ยวเก็บไม่ได้
ผมนั่งกับพี่โอ้ยไม่เอาตรงนั้นน่ากลัว
อาร์ตอย่าออกไปข้างนอกนะประกบพยานมาตีไง
นั่งอยู่ตรงนั้นไอ้ยืนอยู่ตรงนั้นไอ้ตัวเล็กดูไอ้
ยิงเลยยิงยิงยิง
อ๋อเว้ยเขาเข้าได้เว้ย
ไทยเข้ามาแล้วครับไทยเข้ามาแล้วครับ
ได้
ไทยเข้ามาแล้วครับ ไทยวนแล้วครับ
โอ้โหแซงมาแล้วครับแซงมาแล้วครับโอ้โหตีโค้งกลับครับต่อให้หนึ่งรอบครับตอนนี้ไทยตามอยู่สองรอบครับ เร็วหน่อยวะเช้าอ่ะเดี๋ยวจี้ตูดเลย
อ้าว
นี่จี้ตูดเลยครับจี้ตูดซาร่าครับตอนนี้ดูตูดกันไปแล้ว
ไปเลยไทยแซงไปเลยไทย
ยังไม่นำยังไม่นำครับยังตามอยู่ครับ
โหเดี๋ยวหัวทิ่มเว้ยนาย
อันนี้ตามตูดอยู่ครับ
มันไม่หาเรื่องไงนน
อันนี้ตามไม่ทันแล้วตอนนี้ครับโอ้โห โอเค
เออ
จี้ตูดแล้วตอนนี้จี้ตูดแล้วโอ้โหดันตูดให้เลยครับตอนนี้ดันตูดให้เลยครับ โอ้ดันตูดให้หน่อยครับดันตูดให้หน่อยครับตอนนี้
มันจะนี่รอบสุดท้ายเลย
นี่ดันตูดให้หน่อยครับนี่ดันตูดให้ครับดันตูดให้ครับ
ไอเนม
ดันตูดแล้วตอนนี้ดันตูดให้ครับโอ้ย
เดี๋ยวมึงได้โดนไม้มึงได้กลับบ้านแน่
โอ้โห
อ้าว
เออพี่ลาบมาทำไมเนี่ย
อะไรมาก่ออะไรมาอ้าว
เฮ้ยจะดันตูดเข้ามา
เองเกือบตกธงไปแล้ว
โอ้โห เอาไงดีครับ โอ้ย โอ้ยโดนติดอีกแล้วตอนนี้ครับดันเข้า
มานี่เร็วมานี่ยังเอามานี่
มาพอแล้ววิดีโอกดอีกทีเลยวิดีโอ
เนี่ยเหรอ
กดเลย
<laughs>